ครับต่อไปเป็นการค้นหานะครับจาก Clip ที่แล้วเราค้นหาโดยกำหนดวันเวลา Clip นี้เราจะค้นหาโดยใช้ปฏิทินนะครับ อันนี้เราค้นหาโดยใช้ปฏิทินดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา นะครับของปฏิทินในเดือนนั้นๆสมมุติผมมาที่เดือน เมษายน สองพันยี่สิบนะครับลองดูวันวันที่ที่ใช้บันทึกได้ตอนนี้ครับวันที่ที่บันทึกได้คือ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายนนะครับจนไปสุดวันที่เท่าไหร่ครับจนไปสุดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันยี่สิบ ผมต้องการดูวันที่ อาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะครับ ช่วงเวลาที่ผมสนใจดูนะครับก็คือช่วงเวลานี้นะครับ เจอภาพที่ต้องการแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ยังสามารถที่จะซูมภาพได้นะครับแม้ภาพจะมืดนะครับ เราสามารถที่จะซูมภาพได้ เพื่อดูบริเวณที่ที่เราต้องการนะครับ ออกจากการซูมกดตรงนี้นะครับกดออกนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้ที่ C A T Infonet ขอบคุณครับ
หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สนใจติดตั้งประตูรีโมทสัญญาณการขโมยกล้องวงจรปิด CCTV และระบบ Smart Home และระบบ Home Automation ติดต่อ C A T Infonet ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก สอง ห้า ห้า หนึ่ง มีช่องทาง ไลน์ให้ด้วยนะครับ ใส่เครื่องหมายแอดก่อน และใส่ด้วย C A T I N F O N E T ขอบคุณครับ